สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ C++ ในวิดีโอนี้เราจะมาดูโปรแกรมที่เราเอา Union เข้ามาใช้งานในโปรแกรมนี้ครับ โปรแกรมนี้เขาบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่โปรแกรมที่สมบูรณ์แล้วก็ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมซะทีเดียว แต่ว่าเป็นเพียงแค่ demonstration ในการแสดงการใช้ Union เท่านั้นเองนะครับ ในที่นี้ scenario ของเราก็ประมาณว่าคุณเดินเข้าไปที่ Kitchenware นะ แล้วในเจ้าของร้านอ่ะเขาถามคุณว่า เฮ้ย เขียนโปรแกรมให้ฉันหน่อยสิที่สามารถเก็บชื่อ item ได้ แล้วก็เก็บ ID ของสินค้าได้ใช่ไหมชื่อ item มารู้แล้วว่าเป็น item แต่ว่าในร้านเนี้ยมันดันมี ID สินค้าทั้งสองอย่างไง ประมาณว่า ID บางตัวมีแค่ตัวเลขอย่างเดียวนะครับสำหรับน้องๆหนูๆที่ไม่รู้จักว่า ID คืออะไร ID ก็คือ identity นะครับ identity ก็ประมาณว่าตัวเลขรหัสของสินค้าอย่างสมมติว่าน้องๆไปซื้อขนมขึ้นมาอันนึงใช่ไหมก็จะเห็นว่ามันจะมีไอ้เครื่องหมายแถบแถบแถบอะไรนั่นนะครับ ที่ขาวดำขาวดำนั่นแหละ มันก็จะมีพอเขาสแกนปุ๊บ มันก็จะมีตัวเลขหรือว่าเป็นข้อมูลชุดหนึ่งตรงนั้นนะครับ เรียกว่า ID ก็คือ ID ตรงเนี้ยมันจะมีเฉพาะของสินค้าอันนั้นอันเดียวนี่นะครับ แต่ว่าอันนั้นบาร์โค้ดหรือเปล่าบาร์โค้ดผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นบาร์โค้ดอันเดียวจะแสดงสินค้าได้หลายอันหรือเปล่า คือประมาณว่า ID ก็คือ identity ก็หมายคล้ายๆกับเลขประจำตัวของน้องในโรงเรียนในมหาลัยเนี่ยนะครับ ก็คือว่าเลขประจำตัวตรงนั้นจะมีแค่น้องใช้คนเดียว คนอื่นใช้ไม่ได้นี่นะครับ <laughs> เอาละครับ แล้ว ID บางตัวมันไม่ใช่แค่ตัวเลขตัวเดียวไง มันเป็นตัวอักษรด้วย สมมุติว่าเป็น 32 BA 12 แบบนี้ใช่ไหม แล้วก็อันต่อไปก็คือ 32 BA 13 32 BA 14 อะไรก็ว่ากันไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือ ID มี 2 แบบ ก่อนอื่นเรามาสร้าง structure กันก่อน structure ตรงนี้ก็ชื่อว่า item นี่นะครับ structure item item แล้วก็ใน item เนี่ย เรารู้แล้วว่าอย่างก่อนแรกอ่ะอย่างอื่นอ่ะ <laughs> เราก็จะต้องมี name ถือว่า name ตรงนี้ให้มันสัก 20 ก็น่าจะพอไม่มีปัญหานะครับ คงไม่มีชื่ออะไรที่ยาวมาก จากนั้นเราก็จะมี ID เห็นไหม ID เรามี 2 ตัว เราจะสร้าง char id หรือว่าจะเป็น int id ดีนี่นะครับ ในที่นี้ union เข้ามาใช้งาน เพราะว่า 1 item เนี่ยมันมีได้แค่ตัวเดียวใช่ไหมไม่อันนี้ก็อันนี้ไม่แบบนี้ก็แบบนี้ได้แค่ 2 แบบไง ถ้าเราใช้ทั้ง int ทั้ง array of character เราก็จะเปลืองพื้นที่นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของ union ก็คือมันจะเก็บพื้นที่ให้เราเนี่ยครับ เรามาพูดกันข้อดีหลังจากจบโปรแกรมนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะสร้างชื่อแท็กตรงนี้เป็น union id id ในที่นี้ก็จะมี 2 แบบ แบบแรกก็คือ character ของ array ก็เรียกว่า id char แบบนี้นะครับ สัก 20 ก็น่าจะพอแล้วไม่มีปัญหา แล้วก็จะมี int id int แบบนี้นะครับ แค่นี้แหละครับจบ structure ของเรา ในที่นี้เราก็จะมาสร้าง variable ของมันเลยโทษทีนะครับ union id ตรงนี้ก็จะมี variable ของมันก็คือ id value นี่ครับ id value ตรงนี้นะครับ เรามาสร้างกันว่า item ของเราอันแรกให้มันเป็น knife นี่นะครับ ใน kitchenware ก็จะมี knife ใช่ไหมก่อนอื่น knife ชื่อของมันก็คือ knife Knife นี่นะครับ เอาละคราวนี้มาถึงปัญหาแล้วสิ ถ้าเราจะตั้งเป็น ID แบบไหนดีล่ะ ถ้าแบบ character เราก็ต้องใช้แบบนี้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราใส่แบบเนี้ย มันจะเก็บไว้ในที่ character หรือว่ามันจะเก็บไว้ในที่ int ดี compiler มันจะไม่ตัดสินใจครับ มันจะงงนะครับ งงตาแตกเลยครับ ถ้าเราใส่ตัวอักษรถ้าเราใส่ตัวเลข โทษที ถ้าเราใส่ตัวเลข แล้วมันจะเก็บไว้ใน character of array หรือว่าเก็บไว้ใน int ดี compiler มันไม่ฉลาดขนาดนั้นนะครับ ถ้ามันฉลาดขนาดนั้นมันคงมีแฟนไปแล้วล่ะนี่นะครับ ในที่นี้ผมก็จะปิดมาตรงนี้มา แล้วผมอยากจะตั้งค่าว่าให้ knife เนี่ย มันเป็นตัวเลขใช่ไหม id ของมันเป็นตัวเลข ดังนั้น ผมก็จะบอกว่า เฮ้ย knife เนี่ยนะ knife dot id เนี่ยนะ id value นี่แหละ id value แล้วก็ dot id int นี่นะ ตัวเลขให้เท่ากับสมมุติว่าเป็น id ของมันก็คือตืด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 อะไรไม่รู้ครับตืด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 นั้นก็คุณลองไปพูดเองนะ ผมมือผมกดไปเลยไปเรื่อย จากนั้นก็จะมีนอกจาก knife แล้วเราก็จะมี tong ใช่ไหมครับ รู้จักไหมครับ tong tong ก็แปลว่าที่คีบนะครับ ก็คือไอที่คล้ายๆที่คีบน้ำแข็งเวลาเราไปกินซุกี้กันนั่นแหละนะครับ tong tong แบบนี้นะครับ เหมือนกันในที่นี้ผมก็จะยังไม่ตั้งค่า แต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่ว่าเราจะตั้งค่า ID ของมันเนี่ยดิ เพราะว่า ID ของมันมันเป็น character ใช่ไหมเรารู้แล้วว่า อย่างสมมุติว่าตรงนี้เป็น character ใช่ไหม แล้วเราจะมาตั้งค่าไม่ได้ไง คุณได้ดูวิดีโอในเรื่องของ string แล้วใช่ไหม สมมติว่าเรามี character ของ string อันนึงอยู่ที่ 20 แบบนี้ใช่ไหม แล้วเราจะมาตั้งค่า str เท่ากับตัวนี้อย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมมันจะผิดถูกหรือเปล่า เราจะต้องตั้งค่าในนี้เลย เราจะต้องตั้งค่าแบบนี้เลยแบบนี้เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าในที่นี้เราไม่ได้ตั้งค่าในนี้ไง แล้วก็เราจะตั้งค่าในนี้ไม่ได้ด้วยนะ ดังนั้นผมก็ต้องใช้การ copy นะครับ copy ID ของมันเนี่ยเข้าไปไว้ที่ ID character ดังนั้นผมก็จะต้องใช้คำสั่งนี้ครับ strcpy copy ตัวนี้ i source ของมันเอาขอโทษ destination ของมันก็คือว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนล่ะ โอเค เราจะเก็บไว้ในที่นี่นะครับ เราเก็บไว้ในที่ tongs dot id value นะครับ แล้วก็ dot id character แบบนี้นะครับ id character แล้วก็ source ของมันคืออะไรเห็นไหมครับ tong tong dot อะไร อันนี้ tong name ใช่ไหมก็คือว่า tong dot name ถูกไหมครับ ตอนนี้ก็คือ tong dot id value ถูกไหมครับ tong dot id value dot id value เสร็จแล้วในที่นี้มันเป็นอยู่ข้างใน union อีกทีนึง เราก็จะต้องมา dot ที่ id character อีกทีนึงเห็นไหมครับ เรามีตั้ง2 dot นะ ก็คือ membership operator นี่แหละ แล้วอันนี้มันคือเครื่องหมายcomma comma comma นี่นะครับ ไม่ใช่ dot เพราะว่าอันนี้ก็คือ argument ตัวหนึ่งของฟังก์ชัน strcpy เนี่ยนะครับ string copy แล้วในที่นี้ผมจะ copy id ของมัน id ของมันก็คือว่าสมมุติว่าเป็นเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้นะครับ 32 ผมจะ copy ตัวนี้มาเลย แล้วก็วางนี้ปุ๊บนี่นะครับ แล้วจากนั้นก็ปิด แต่ว่า string copy เนี่ย compiler มันไม่รู้ไงว่า string copy เนี่ยมันอยู่ไหน มันคืออะไร มันทำงานยังไง โอเคได้เลย string copy มันเป็น built in function มันอยู่ใน library เรียบร้อยแล้ว ที่ชื่อว่า มันอยู่ใน header file ชื่อว่า string.h นี่นะครับ string.h ดังนั้นพอผมรันตัวนี้มันก็จะ compile ทุกอย่าง เอาละครับ เราจะแสดง output ของข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น knife knife ถูกหรือเปล่าโอเคโทษที knife name นี่นะครับ แล้วก็ id ของมันก็คือว่า knife id id value id int นี่นะครับ แล้วก็ endline มันซะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น tongs tongue name แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น tongs id value แล้วก็ dot id character นะครับ แล้วก็ endline ถ้าผมรันโปรแกรมตัวนี้ข้อมูลชุดนี้มันก็จะต้องแสดงออกมานะครับ ผมจะลองรันดูปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็แสดงออกมาแล้ว knife ของเรามันเป็นID ของเราคือตัวเลขใช่ไหมแล้วก็ tong ของเรา ID ของเราก็คือตัวอักษรนี่นะครับ เห็นไหมครับในที่นี้ผมขอพูดตรงนี้อีกนิดนึง คือวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเอา size ของ union แล้วก็ size ของ structure ในการผมจำไม่ได้ว่าผมพูดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าคือไซส์ของ ผมว่าผมพูดแล้วนะ ในเรื่องของพวกนี้ใช่ไหมโอเค ดังนั้น size ของ structure น่ะมันก็คือไซส์ของตัวvariable ข้างในนั้นน่ะไม่ใช่ variable มันก็คือไซส์ของ member data member ข้างในนั้นน่ะมารวมกันสมมติว่า structure คุณมี int กับ double ใช่ไหมฉะนั้นไซส์ของคุณก็จะเป็น 16ไอ้8บวก4ก็จะเป็น 12 ใช่ป่ะ แต่ว่าถ้าใน union อ่ะคุณมีทั้ง int ทั้ง double size ของคุณจะมีแค่ 8 เท่านั้นจะไม่มี 12 ครับ เพราะว่ามันจะ occupy max ที่สุดก็คือว่ามันจะ occupy แค่ 8 นี่นะครับ ก็คือ occupy ทั้งหมดเลยทั้ง 8 แบบนี้เลยนะครับ อันนี้โอเคครับ แค่นี้แหละที่ผมต้องการจะบอก แต่ว่าที่พูดไว้ว่าunion เนี่ยมันใช้ประโยชน์อะไร คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ย union เนี่ยมันจะใช้ในการประหยัดพื้นที่ใช่ไหมครับ ในที่นี้มันจะใช้แค่ อันนี้มันมี 1 ใช่ไหมแล้วก็อันนี้มันมี 4 ใช่ไหมมันจะเก็บแค่ 4 แต่ว่าถ้าเป็น structure มันจะเก็บทั้ง 5 เลย ในปัจจุบันคอมพิวเตอร์ของเรานี้แรงมาก แรมอะไรก็เยอะมาก ฮาร์ดดิสก์อะไรก็เยอะมาก แล้วทำไมต้องใช้ Union C++ Programmer ไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมสำหรับคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับ คุณจะเขียนโปรแกรมให้เครื่องซักผ้าก็ได้ คุณจะเขียนโปรแกรมให้ไมโครเวฟก็ได้ หรือว่าคุณจะเขียนโปรแกรมให้ MP3 ของคุณก็ได้ แล้วก็ในวัสดุพวกนั้นน่ะ ไอพื้นที่เนี่ย ถือว่าเป็นอะไรที่แบบพรีเมียมมากๆ ก็หมายความว่ามีความสำคัญมากใช่ไหมแรมหน่วยความจำอะไรที่คุณสมมุติว่าคุณใส่ไว้ในเครื่อง MP3 ใช่ไหม คุณต้องการให้ใช้พื้นที่น้อยที่สุดประหยัดพื้นที่ใน Memory มากที่สุดดังนั้น คุณก็ใช้ Union อะไรประมาณนี้นะครับ เอาละครับ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับในวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับผม